ครับในหัวข้อนี้นะครับจะแนะนำเกี่ยวกับ เรื่องของรับชำระหนี้จากลูกหนี้นะครับ ที่อยู่ในหัวข้อของระบบลูกหนี้นะครับ ให้คลิกที่เมนูรับชำระหนี้จากลูกหนี้ ซึ่งหน้าที่ของเมนูนี้นะครับ จะเป็นการบันทึกการรับชำระหนี้จากลูกหนี้นะครับ ตามการลูกหนี้นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะทำการสร้างเอกสารใหม่นะครับ เพื่อทำการรับชำระหนี้จากลูกหนี้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อรันเอกสารนะครับ ระบบจะทำการรันวันที่และก็เวลาที่ทำการสร้างเอกสารมาให้นะครับ แล้วเราต้องทำการดึงลูกหนี้นะครับ จากการลูกหนี้โดยการกดปุ่มค้นหาด้านข้างรหัสลูกหนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มค้นหาตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ระบบจะทำการดึงลูกหนี้ หรือว่าการลูกหนี้ทั้งหมดที่มีในระบบออกมานะครับ ถ้าเราต้องการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ในเอกสารหรือลูกค้าท่านไหนก็ทำการคลิกแล้วก็เลือกรายการเข้ามานะครับ ระบบจะทำการดึงรายละเอียดของลูกค้าพร้อมทั้งเอกสาร ที่มีการยอดคงค้างอยู่นะครับ แล้วเราสามารถที่จะใส่จำนวนเงินรับชำระจากลูกหนี้ได้นะครับ โดยทำการคลิกที่ยอดชำระ อย่างเช่นอันนี้ผมใส่จำนวน 1,000 บาท แล้วกด Enter นะครับ ระบบจะทำการคำนวณยอดรับแล้วก็คำนวณยอดคงค้างให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องทำการเซฟก่อนนะครับระบบทำการเซฟแล้วก็ทำการกด yes ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์เอกสารตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็กดพิมพ์ ระบบจะทำการสร้างเอกสารนะครับ แล้วก็มีการคำนวณยอดชำระ แล้วก็ยอดรับสุทธิให้นะครับ